ค่ะ สวยทุกสีเลยอะค่ะ สีนี้ก็สวย สีแดงมงคลนะคะ สีเขียวหยกนะคะ ก็สวยนะออกเป็นน้ำเงินเนวี่แล้วนะคะ นี่เป็นสีหยกนะคะ นี่สีเขียว นี่สีแดงแดงชมพูอะค่ะ แล้วก็นี่สีฟ้านะคะ อันนี้เม็ดหินทิเบตนะคะ ลงยาสีทองค่ะ แล้วก็อันนี้เม็ดหินแบบเป็นหินสีหินอ่อนนะคะ นี่นะคะก็เป็นปีเสียคู่กับบอลทองนะคะ ก็สวยเหมือนกันเลยนะคะ คุณลูกค้าก็ใส่คู่กันนะคะ มันก็จะดูเต็มข้อมือเดี๋ยวจะลองใส่ให้ดูนะคะ สัก2เส้นนะคะ เป็นตัวอย่างนะ
สำหรับเม็ดหินไซส์เล็กสุดนะคะ ก็มีนะ เป็นไซส์เล็กสุดของที่ร้านเราประมาณ 2,000 กว่าๆนะคะ เดี๋ยวลงราคาไว้ให้นะ มีไหมทองหินสีเขียว หินสีแดงนะคะ
สวัสดีค่ะ งานปี่เซียะเรียกทรัพย์นะคะ มากันแล้วนะคะ มากันเยอะมากๆเลยนะคะ เรียกได้ว่าเป็นกองทัพปี่เซียะนะคะ เป็นทอง 99% นะคะ ขายได้จำนำได้นะคะ ลูกค้ามีหลายสีมากๆเลยนะคะสำหรับหินมงคลนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกตามสีที่ตัวเองถูกโฉลกได้เลยนะคะ อย่างเช่น สีเขียวเหนี่ยวทรัพย์นะคะ สีม่วงพาสเทลนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะมีหินนะคะ หินไหมทอง หินทิเบตนะคะ ตัวคู่นะคะ ตัวคู่มาเยอะมากๆเลยนะคะ ตัวคู่นะคะ เสริมเรื่องโชคชะตาด้วยนะคะ